วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดโพสต์เพจหลักของ FIVB นะคะหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าคว่ำอันดับเก้าของโลกงานนี้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหช่วงนี้นะคะโอ้โหกำลังมาแรงจริงๆค่ะสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะเก็บสามแต้มแรกที่ล้ำค่าได้แล้วในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะคะหรือว่า VNL สองพันยี่สิบสี่ หญิงทัวร์นาเมนต์นี้นะคะแน่นอนค่ะว่าชัยชนะครั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยยิ่งใหญ่มากจริงๆค่ะเนื่องจากว่าพวกเธอเนี่ยสามารถเข้าชนะโดมินิกันอันดับเก้าของโลกจนทำให้สาวๆโดมินิกันเนี่ยหล่นมาอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดค่ะซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของวอลเลย์บอลไทยนะคะวันนี้สาวๆก็มีการขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่สิบสามของโลกนะคะได้เพิ่มอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด คะแนนเกมนี้แน่นอนค่ะว่าทางด้านของหัตถยาบำรุงสุขค่ะทำไปได้อยู่ที่สิบเจ็ดคะแนนในขณะที่ทางด้านของวิภาวีสีทองค่ะทำไปได้สิบหกคะแนนส่วนทางด้านของกอนซาเลสค่ะของโดมินิกันนะคะก็ทำสกอร์สูงสุดอยู่ที่ยี่สิบคะแนนจากชัยชนะในเกมนี้ค่ะทำให้สาวไทยเนี่ยขยับขึ้นมารั้งอันดับที่สิบสามแล้วก็มีสามคะแนนของตารางเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสี่แน่นอนค่ะว่าในสนามที่สองเนี่ยหลายๆคนก็แอบหวั่นใจไม่น้อยนะคะเนื่องจากว่าต้องขาดตัวหลักอย่างชมพู่พรพันธ์ค่ะเนื่องด้วยปัญหาก็คือมีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเกินคาดค่ะเพราะว่าทางด้านของนุกนิกณัฐนิชานะคะมือเซตเนี่ยก็มีการเข้ามาแทนแล้วก็ทำหน้าที่นี้ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะทำให้ตอนนี้นะคะทีมชาติไทยเนี่ยเริ่มเห็นแววแล้วค่ะว่าใครจะสามารถทดแทนตำแหน่งนี้ได้ล่าสุดคุณผู้ชมคะเมื่อเราเข้าไปส่องโพสต์เพจของเอ่อเอ่อ FIVB นะคะนั่นก็คือเป็นเพจ วอลเลย์บอล World แล้วก็ วอลเลย์บอลเนชั่นลีก ค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ค่อยรู้โพสต์เกี่ยวกับสาวๆทีมชาติไทยเท่าไหร่นะคะตอนนี้พบว่าทั้งสองเพจเนี่ยกลับมาโพสต์รัวๆถึงสาวๆทีมชาติไทยมากขึ้นค่ะซึ่งได้มีการจัดมาให้ถึงสามโพสต์ด้วยกันนะคะเป็นคลิปจังหวะที่สาวไทยเนี่ยได้ big point จากการเล่นแต้มนั้นยาวๆค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าทางเพจเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความเหมือนกันนะคะถ้าแปลเป็นไทยนี่ก็คร่าวๆได้ประมาณว่าชัยชนะของทีมชาติไทยชนะเนี่ยก็คือแบบชนะครั้งนี้จำเป็นมากกับสาธารณโดมินิกันเพื่อเริ่มสัปดาห์ที่สองนะคะไทยก็มีการแก้สถิติ VNL ของพวกเขาได้อยู่ที่หนึ่งต่อสี่โพสต์ต่อมาก็คือทีมชาติไทยได้แต้มนี้ไปแล้วก็โพสต์สุดท้ายก็จะเป็นสิบเจ็ดแต้มของหัตถยาบำรุงสุขบล็อกกลางทีมชาติไทยทำคะแนนสูงสุดนะคะก็ให้ทีมชนะโดมินิกันอยู่ที่สามต่อหนึ่งค่ะต่อไปเกมสาวๆคือต้องบอกว่าสาวไทยจะมีการพบกับฝรั่งเศสในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแต่อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับนัดต่อไปนะคะสาวไทยจะทำการแข่งขันอีกครั้งในวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือฝรั่งเศสจะพบกับไทยแล้วก็สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทาง เซเว่น เอช ดี หรือว่า เจ็ด เอช ดี นะคะหรือว่าช่องทางออนไลน์ได้ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ